วิธีแก้ปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์สำหรับใครที่เจอไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กด save กดแชร์ไว้ไปดูกันเลยครับ มาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างนะ อันนี้คือไดรฟ์ D ของผมก็คือแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ ผมดับเบิลคลิกขึ้นมานะ ไม่มีงานเห็นไหมครับ ไม่มีงานอะไรเลยนะ ทั้งที่นะครับผมในนี้มันมีเนื้อที่นะครับเนี่ยการใช้งานเนี่ย แปดจุดเก้า จี บี นะ มันมีงานอยู่นะครับ แต่เราดับเบิลคลิกขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีงานนะ ถ้าใครเจอไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ ให้โหลดโปรแกรมนี้มาใช้งานนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ เขาก็จะมาอยู่หน้าตรงนี้นะครับ ผมหน้าตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ เลื่อนมาด้านล่างอีกทีนึงครับ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ จากนั้นของเรานะดูว่า Windows ของเราใช้แบบไหนนะครับ ผมเราเลื่อนมาด้านล่างนะ จากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ เขาก็จะเด้งมาหน้าตรงตรงนี้นะเนี่ยอันนี้ชื่อโปรแกรมนะครับ ผมจากนั้นกดดาวน์โหลดครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผม นี่นะครับก็คือดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะ เราก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ตอบ yes ครับผม ติ๊กถูกตรงนี้ครับ กด next ครับ กด next ครับ อ่ากด yes ครับ อ่า แล้วก็กดเนี่ยครับกดนี้นะ กด next ครับ ให้มันขึ้น shortcut นะ ติ๊กตรงนี้ออก ผมจะเอาไว้ไอคอนเดสก์ท็อปอันเดียวอันนี้นะฮะ กด next ครับ กด install ครับผม ตรงนี้กด finish ครับ เดี๋ยวจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้คือตัวโปรแกรมนะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ได้ดีนะครับ มันไม่มีงานนะ เห็นไหมนะครับ ผมจะดับเบิลคลิกตัวโปรแกรมขึ้นมานะ พอเราดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมารอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้สตาร์ทโปรแกรมเห็นไหมให้เราคลิกตรงนี้ครับ กด browse ตรงนี้ครับผม ที่เป็นรูปแว่นขยายนะ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราก็มาดูนะแฟลชไดรฟ์ของเราเมื่อกี้นะครับแฟลชไดรฟ์ของเราคือไดรฟ์ D นะนี่นะครับแฟลชไดรฟ์ของเราคือไดรฟ์ D นะครับ ตอนนี้คือไม่มีงานนะ เราก็มาเลื่อนหาตรงนี้นะครับ เราก็ดูไดรฟ์ D แล้วก็คลิกแค่ไดรฟ์ D แบบนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์โฟลเดอร์ครับเนี่ย recovery ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงแถบสีนี้นะ คลิกเข้าไปครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ไดรฟ์ D ของเราก็จะมีงานเด้งขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวมาเปิดดูไดรฟ์ D อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไดรฟ์ D นะครับ เห็นไหมครับ งานก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะ เราก็ดูว่าเราโดนไวรัสนะครับ ตรงไหนนะ ไดรฟ์ไหนนะครับ เราก็มาดูนะครับ เราก็สามารถคลิกได้นะครับทำตามคลิปนี้ได้ ตัวโปรแกรมตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ